สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางท่องเที่ยว เรารักการเดินทางชอบท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนอนในรถค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้ว แวะเติมพลังคาเฟอีน และอุดหนุนชาวสวนทุเรียน ตั้งแต่มาจันทบุรียังไม่ได้กินทุเรียนจันทร์เลยจัดมาหนึ่งถาด ชอบกินแต่ไม่ชอบกลิ่นในรถเวียนหัว
อืม เช้าเช้าทุเรียนจันทร์
เลยต้องจัดการให้เกลี้ยง ถึงจะยังเช้าอยู่ก็ไม่หวั่นค่ะ <laughs> ว่าด้วยเรื่องของแผนวันนี้ หาร้านซักผ้าและล้างรถ ด้วยความบังเอิญและโชคดี เจอร้านที่มีครบจบในหนึ่งเดียว หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อด้วยค่อยไปเก็บอุทยานแห่งชาติจันทบุรีที่เหลือ แล้วค่อยนั่งเรือไปเกาะช้าง มาดูสิคะว่าเราจะไปจอดนอนกันที่ไหน พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยถึงแล้วจุดแรก อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว ครบอุทยานแห่งชาติจังหวัดจันทบุรีทริปนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนครนายกที่แสนจะน่ารักอีกสองท่าน นั่นก็คือพี่นิดกับพี่นัทคอมมิวเตอร์ขาวมาจอยทริปร่วมกันกับเราด้วยค่ะ ถึงแล้วจุดที่สอง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ช่วงที่ไปกำลังทำถนนใหม่ ต้องขับรถแบบระมัดระวังด้วยนะคะ แวะดูลานที่เราเคยมา แต่กาลเวลาย่อมเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้ว ไปหาลานใหม่กันค่ะ โอ้โอ ทางชันและโค้งหักศอก ไม่เหมาะแก่การจอดรถ อันตราย แบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ
ทางไม่ดี
หลังจากแวะตุนเสบียงแล้ว ไปดูลานที่สองกันต่อ อยู่แถวบางเบ้า ชื่อลาน Forest Beach Campsite ทางเข้าเป็นดินขรุขระนิดหน่อย ค่อนข้างซับซ้อน เพราะอยู่ติดหน้าหาด มาดูสิคะว่าจะได้จอดนอนตรงไหน และบรรยากาศเป็นยังไง ติดต่อสอบถามข้อมูล ชำระค่าบริการเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาชมบรรยากาศกันค่ะ ที่เห็นเป็นซุ้มสีครีมนั้นคือห้องน้ำ เดินเช็คดูพื้นที่โดยรอบ จอดติดหาดมากไม่ได้ เดี๋ยวจมทราย ลุงดำไม่ใช่ขับสี่ซะด้วย <laughs> ขยับย้ายได้ตำแหน่งจอดแล้ว มาชมบรรยากาศโดยรอบกันอีกครั้งค่ะ
เล่นน้ำกัน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
อ่า ครับขอบคุณครับ
ทริปนี้เราแช่อยู่ที่ลานเดิม สี่คืนห้าวัน ใช้ชีวิตเป็นชาวเกาะกันแบบยาวๆ ทำอาหารกินกันเอง เล่นน้ำ ดูพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า ชอบที่นี่เพราะมีบรรยากาศหลากหลายแบบนี้ให้มอง นอนฟังเสียงคลื่น ดื่มด่ำกับบรรยากาศอย่างเต็มที่ ใช้ชีวิตติดริมหาดส่วนเรื่องผิวพรรณไม่ต้องพูดถึง ดำเมี่ยงเลยค่ะ <laughs> ชอบมากเลยเวลาตื่นมาแล้วเห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้น กระทบกับน้ำทะเล พร้อมกับเสียงคลื่นเบาๆ อากาศเช้าๆแบบนี้น่าเล่นน้ำที่สุดเลยค่ะ ถึงคิวมอลลี่บ้างแล้วสินะ สาวน้อยผู้ปราดเปรียว นักสะสม รอบนี้สะสมลูกมะพร้าว <laughs> จงใช้ชีวิตที่เป็นอยู่ให้มีความสุข มอลลี่ หญิงสาวผู้ปราดเปรียวกับสองล้อคู่ใจของเธอ กวดมอลลี่ <laughs>
เก่งมาก
พูดเลยมอลลี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย กูดมอลลี
Brav.
่
Nochmal aus. แสดงว่าอยากเล่นเปรี้ยว
<laughs> เก่งจังเลย กวดมอลลี่ อ๋อ
Pause ก่อน ฮะเก่ง เก่งมาก
เช้ามาออกกำลังกายด้วยการกวาดใบไม้ ได้เวลาจิบกาแฟแล้วสินะ สายๆหน่อยแดดออกอากาศเริ่มร้อน ได้เวลาจิบเย็นๆแล้วสินะ <laughs> จะบอกว่าทริปสี่คืนห้าวันกับการจอดนอนแคมป์ที่นี่ ทำให้ได้รู้จักเจ้าตัววายร้าย ลิ้นทะเล กัดแล้วคันคัน คันไม่หาย คนแพ้ก็จะเป็นผื่น มีตุ่มน้ำ บวมแดงอักเสบ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ เมนูอาหารที่ทำกินในแต่ละวัน บายเชฟนิดและเชฟจินนี่ ยิ่งกว่าร้านอาหารก็แคมป์เรานี่แหละค่ะ ถึงหน้าตาจะไม่ได้จัดเรียงอย่างสวยงาม แต่รสชาติบอกเลย อร่อยมาก เราไม่ได้กางออนิ่ง นั่งใต้ร่มไม้ ย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆ แทบจะรอบต้นแล้วค่ะ
บายเชฟนิด
เธอหาอะไร ฮะ เอาอะไร อ๋อ เอา <laughs> นอนไม่หลับใช่ไหม
พี่รูดี้โชว์ไก่หน่อย สี่ร้อย
นั่งทำฟิลชิลๆริมหาดแบบว่าสวีทกันนิดหน่อย บรรยากาศมันได้ อากาศยามเย็นแบบนี้น่าเล่นน้ำที่สุดเช่นกัน
เย็นไหมคะ เย็นไหม
ไปเล่นน้ำชมพระอาทิตย์ตกกันค่ะ ฝนเริ่มตกคืนสุดท้ายแล้วไปเปลี่ยนบรรยากาศนั่งดื่มค็อกเทลกันหน่อย และแล้วฝนก็ตกหนัก ตกอยู่นานเลยทีเดียว ส่งท้ายคืนนี้ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ จัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย พร้อมออกเดินทางกันต่อ บ๊ายบาย ไว้โอกาสหน้าจะมาใหม่นะ Forest Beach Campsite เกาะช้าง จังหวัดตราด ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามดูคลิปต่อไปของเราสองคนด้วยนะคะ